ภาวะโลกร้อนครับภาวะโลกร้อนเนี่ยนอกจากทำให้อากาศมันอุ่นขึ้นแล้วใช่ไหมครับมันยังทำให้ชายฝั่งทะเลทั่วโลกเนี่ยหายไปด้วยเพราะอะไร คิดว่าเพราะอะไร
น้ำแข็งขั้วโลกละลาย
น้ำแข็งทั่วโลกละลายนะฮะแล้วมันก็เลยทำให้ระดับน้ำทะเลเป็นไง
สูงขึ้นนะ
ใช่ครับงั้นชายฝั่งอะไรที่ในโลกเรายิ่งเป็นโซนที่มันใกล้ๆติดทะเลหรือมันต่ำกว่าน้ำทะเลเนี่ยมันก็จะจมน้ำใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันกรุงเทพเราก็มีนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูว่า เจ้าหลักเขตของกรุงเทพมหานครนั้นอยู่ตรงไหน เราจะเดินทางไปที่หลักเขตของกรุงเทพมหานครนะครับ หลักที่ 28 ครับ ซึ่งก็จริงๆถ้าจะเดินทางมาเที่ยวนี่ไม่ยากเลย ก็เราจะเดินทางมาที่โซนบางขุนเทียนครับ ซึ่งมันเป็นเขตเดียวในกรุงเทพมหานครที่ติดทะเลครับ และตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไป ซึ่งก็ผ่านตามคลอง ซึ่งสองข้างทางเห็นไหมว่ามันเป็น ระบบนิเวศป่าชายเลนครับ ป่าชายเลนเดินหมดเลย ป่าตอนนี้ต้นไม้ที่นักเรียนเห็นนะครับ ก็คือป่าก็คือไม้โกงกางครับ ดูไม่ยากเลย เพราะว่ามันจะมีราก ที่เป็นลักษณะแบบค้ำยันลำต้นนะครับ ยอมแล้ว มันจะน่ากลัวมากเวลา มีเรืออีกลำสวนมาครับ มันจะเป็นคลื่น ที่เรากำลังมุ่งสู่อ่าวไทยครับ อ่าวไทยเนี่ย มันเป็นทะเลตมนะครับ มันเกิดจากตะกอนของแม่น้ำหลายเส้นมากเลยแต่เจ้าพระยาใช่ไหม แม่กลองท่าจีนนะ แล้วก็เอาตะกอนเนี่ยมาที่นี่ทั้นดินตรงนี้ครับ มันจะเป็นดินตะกอนเม็ดเล็ก ๆ เลยนะ เป็นดินเหนียวอะครับ เป็นดินเหนียวครับ ซึ่งก็ <laughs> เป็นดินเหนียวครับ ซึ่งก็ ตรงนี้จะเป็นระบบนิเวศป่าชายเลน ทะเลตรงนี้จะบอกว่ามีแร่อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็แพลงก์ตอนเยอะมากครับ จึงเป็นเขตประมงที่สำคัญเลยของโซนอ่าวไทยครับ ดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ก็คือเป็นน่าจะเป็นแนวกันคลื่นครับ โดยใช้ไม้ไผ่นะ ไม้ไผ่ ปักเป็นซี่ๆครับ เพื่อป้องกันการ กัดเซาะชายฝั่งเนาะ จะบอกนักเรียนว่า ร้อนมากครับ ไอเดียนี้ออกมาตอนนี้เวลาบ่ายโมงครับกำลังแบบสุกเลยนะ ตอนนี้เรากำลังจะ คลื่นเริ่มแรงครับกำลังจะไปให้ถึงเจ้าหลักเขตครับ โอ้ดีครับ เรามาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ยแล้วก็แพนกล้องมาทางนี้ปุ๊บ เห็นเป็นภูเขาไหมตรงนั้น เขาที่จังหวัดชลบุรีครับตรงนั้นคือจังหวัดชลบุรีนะครับ ไม้เหล่านี้นะครับก็จะเป็นไม้ที่เขาจะไว้เลี้ยงหอยครับเหมือนที่ คนขับเรือบอกนะครับก็คือให้หอยมาเกาะหอยแมงภู่นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะการทำประมงชายฝั่งเนาะ ถึงฝั่งแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราไปจุดที่2กันครับจุดที่2เดี๋ยวเราจะไปเจออาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับมาดูซิว่าจะเป็นอาจารย์ท่านไหนกันครับ ชื่อไหนอยู่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ปรารถนาเกตน้อยนะครับสอนภูมิศาสตร์ร่วมกันวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่วัดกันเดี๋ยวว่าเราจะต้องนั่งเรือ นะ
ใช่ไปนั่งได้ไปสิไปเลย
นั่งได้ใช่ไหม โอเคเราไปดูไปนั่งเรือดีกว่าครับ ไป ตอนนี้ เราจะเดินทางไปที่วัด อีกครั้งครับแต่ว่าเหมือนเดิมเลยเราต้องนั่งเรือออกไปครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ยเขาอยู่ กลางทะเลไปเรียบร้อยแล้วครับจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลครับแล้วก็การกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยมันส่งผล ต่อชุมชนตรงนี้ไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าเส้นทางที่ไปวัดเนี่ยครับจะแตกต่างจากเส้นทางก่อนจากนี้มากตรงที่ต้นไม้ครับต้นไม้ที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ฮะเป็นต้นจากครับ ต้นจากรู้จักขนมจากไหม ขนมจากอ่ะเนี่ยเขาใช้ใบของต้นนี้นี่แหละครับในการมาทำนี่เห็นไหมว่าเขาเป็นพืชที่เขาอยู่ตรง น้ำกร่อยอ่ะตรง ชายทะเล ออกไป ค่อนข้างไกลเหมือนกันครับเพราะตรงนี้เห็นว่ามีเสาไฟ ยาวไปในทะเลเลยแต่ว่ามีชุมชนอาศัยอยู่นะยังมีคนอาศัยอยู่แต่ก็จะพบว่าโซนนี้มีการย้ายออกไปจำนวนมากแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถตั้งถิ่นฐานได้แล้ว ระดับน้ำตรงนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ท่าเรือวัดขุนสมุทรจีนครับหรือวัดสมุทรขุนคาวาสแต่ว่าจากนี้ไปเราจะต้องเดินเข้าไป เป็นกิโลเหมือนกันนะครับเพราะว่า วัดเนี่ยอยู่ไปไกลมากแล้วเดี๋ยวเรือเขาจะมารับกลับนะครับ แค่ทางเดินก็กินขาดแล้วครับ เข่าอ่อนเลยครับตอนนี้ เรากำลังอยู่บน ทะเลนะครับแล้วก็ ทางนี้มันก็จะพาไปยังวัดที่เราจะไปครับ ครับจากทางไม้ตรงนี้แล้วก็เข้าสู่ทางปูนครับซึ่งก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะถึงวัดเนาะ ก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เดิมมันก็เป็นแผ่นดินมาก่อนนี่แหละใช่อาจารย์ปรารถนามันเป็นดินมาก่อน แล้วก็การกัดเซาะชายฝั่งก็รุนแรงมากขึ้นจากไอ้ปัญหาโลกร้อนนี่แหละแล้วก็กัดเซาะที่นี่
อาจารย์คะที่นี่สมัยก่อนมีความสำคัญยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนในโซนนี้จะเป็นโซนที่คนจีนมาอยู่เขาเป็นโซนค้าขายมานานมากนะนักเดินเรือชาวจีนจะเยอะมาก นะครับแล้วก็ตั้งถิ่นฐานที่นี่นานเลยเหมือนแถวปากน้ำเลยอะจังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้ละเพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันขึ้นมาเร็วมาก บวกกับภาวะโลกร้อนเลยที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจริงๆปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ที่นี่เนี่ยกัดเซาะเร็วมากเลยนะคือ คิดว่าอะไรเดาซิคิดว่าอะไร เนี่ยดูรอบๆเห็นเลยไหมเห็นไหม จริงๆมันจะมีระบบนิเวศหนึ่งที่อยู่ตรงชายฝั่งอ่ะซึ่งธรรมชาติเขาเซตระบบไว้ว่าจะช่วยทำให้ชายฝั่งเนี่ยมันอยู่ได้นานแล้วก็คอยกักดินบริเวณโซนที่มาจาก ตะกอนแม่น้ำดักไว้เพื่อให้มันดินงอกเรื่อยๆแต่ตอนนี้ดินมันไม่งอกแล้ว เพราะว่า เจ้าระบบตัวนี้เนี่ยมันหายไปมันก็คือ ป่าชายเลนนั่นเองครับตอนนี้ที่นี่นักเรียนกำลังเห็นอยู่เนี่ยก็คือป่าชายเลนแต่ว่าเป็นสภาพที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แล้ว มันก็เลยทำให้ชายฝั่งที่นี่ค่อยๆหายเร็วจริงๆอ่าวไทยเป็นโซนที่มีการกัดเซาะชายฝั่ง หนักมากนะครับโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนบนอ่าวไทยตอนบนก็คือตรงทะเลตมตรงทะเลกอไก่อะ ทั้งหมดเลยตรงเนี้ย กัดเซาะเร็วสุดจริงๆชุมชนตรงนี้เล่าให้ฟังเลยว่า เนี่ยที่เรายืนเนี่ยจริงๆออกไปถึง4 กิโลเมตรเลยนะ4 กิโลเมตรหายไปหมดแล้ว จะเห็นว่าตัวอาคารของโบสถ์เนี่ยครับก็คือ จมไปละจมไปในทะเลเรียบร้อยไปละนี่คือระดับพื้นเดิมที่อุโบสถนี้อยู่อะครับแล้วก็เห็นไหมว่านี่คือสีที่ลอกออกนี่คือสีของน้ำทะเลที่ซัดคลื่นนะปะทะกับตัวอาคารซึ่งก็ทางวัดก็ยังไม่ใช่นะยังเก็บตัวอาคารนี้อยู่ไว้เห็นว่าเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่คือส่วนตัวอาคารเดิมแล้วก็ที่ทางวัดเนี่ยเขาได้ยกระดับพื้นขึ้นมาให้สูงขึ้นให้เห็นได้ว่าประตูทางเข้าไปครับ เหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวซึ่งอาจจะต้องโค้งหัวเข้าไป ในอุโบสถนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูบริบทโดยรอบแล้วกันครับ
สิ่งที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะคะนักเรียนจะเห็นเป็นเหมือนเสาเนี่ยเรียงกันเป็นแถบเลยนะคะทั้งแนวตั้งแนวนอนนี่คือแนวกันคลื่นกระทบนะคะตามที่ชุมชนเขาช่วยกันนะคะที่จะทำให้ มันไม่มากัดเซาะกับพื้นดินพื้นที่ของวัดนะคะแต่ว่ามันก็ได้ไม่ถาวรนะคะมันต้องมีการซ่อมแซมตลอดเวลาแล้วถ้ามองไปไกลๆมองไปไกลๆนะคะนักเรียนจะเห็นเสาไฟฟ้านะคะเป็นแนวยาวเลยนั่นคือแนวเสาไฟฟ้าจริงๆนะคะแล้วก็เป็นแนวถนนเดิมด้วยซึ่งตอนนี้มันมองไม่เห็นแล้วนะคะเพราะว่ามันถูกน้ำเนี่ยกัดเซาะไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงตรงที่เรายืนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทุกปีเนี่ยมันก็จะโดนกัดเซาะแบบนี้
เดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องเรียนครับ กลับมาแล้วนะครับ